True Corporation ขอเชิญร่วมช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยสามารถโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สาขาย่อยสำนักพระราชวัง และธนาคารทหารไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สาขาสนามเสือป่า หรือส่ง เอส เอ็ม เอส จากระบบ True Move พิมพ์ หนึ่งศูนย์ เพื่อบริจาคครั้งละ สิบ บาท พิมพ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เพื่อบริจาคครั้งละ หนึ่งร้อย บาท ส่งไปที่หมายเลข เก้าหนึ่งสองสองสอง
ถึงจะท้อแท้แต่ก็สู้